มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังอยากฟังไหมเอ่ย วันนี้เนี่ยผมเงียบมาทั้งวันเลยนะครับ ต้องขยันทำงานก่อน เดี๋ยวจะไม่มีกิน <laughs> แอดมินติดงานครับ วันนี้เนี่ยเจ้าหนูตุลาตัวตึงแห่งสอยดาวขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชก ตัวเล็กๆวิ่งโยกไปโยกมาเนี่ย ดูตัวเลขน้ำหนัก ลูกใครเนาะทำไมหนักขนาดนี้ 78.8 กิโลกรัมแน่เกิดมาแค่ 3 อาทิตย์พกน้ำหนักมาเยอะจริงๆ แต่แอดทำท่าตกใจเล่นๆไปงั้นแหละครับ ก็เจ้าหนูตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ในท้องแม่มาเกือบ 2 ปี กว่าจะดีดตัวออกมาได้ น้ำหนักก็เลยเยอะขนาดนี้ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ แอดมินเนี่ยเวอร์ไปเองขอรับ ว่ากันด้วยเรื่องน้ำหนัก เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ยังต้องควบคุมการให้ยาเพื่อสร้างภูมิ ให้วิตามินบำรุงร่างกาย เพื่อให้เจ้าหนูตุลาของเราเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงให้มากขึ้น ก็เลยต้องเสริมให้เยอะหน่อย จะได้หายไวๆ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ค่อยได้แจ้งก่อนหน้านั้นก็คือ เรื่องอึของน้องนะครับ น้องจะอึเหลวมากในช่วงก่อนหน้านั้น ตอนนี้ออกมาเป็นครีมเจ้มจนมาก เป็นก้อนแล้วล่ะ เป็นข้อชี้ชัดว่าร่างกายของน้องตอนนี้เนี่ยแข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ ข่าวดีแค่นี้พอหรือยัง ยังไม่พอครับ ผมเสริมให้อีกหน่อย ทุกคนที่ติดตามอยากทราบใช่ไหมว่าผลเลือดของน้องออกมาบวกหรือลบ ผลออกมาแล้วนะครับ พี่หมอล็อตบอกว่าผลเลือดของน้องออกมาเป็นลบนะครับ นั่นหมายความว่าจุดพลุฉลองได้เลยครับ น้องไม่มีเฮอร์ปีสในร่างกายแล้วนะครับ แหม ยิ้มเริงร่าเหมือนแอดมินตอนนี้เลยนะครับ พี่หมอล็อตบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นลบ แต่อย่าทำให้ตุลาเครียดจนภูมิตกนะครับ มันก็จะกลับมาได้ เอาละสิครับยุ่งเลย จากที่เคยดื้อหนักมาก อยากเล่นมากทีนี้แหละ สมใจอยากตุลา อยากเล่นก็จะได้เล่น อยากดื้อก็จะได้ดื้อ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะบอก FC ว่าดื้อ
ก็ขอฝากพี่ๆสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ
จะลงปะล่ะ
จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวบอก FC นะว่าดื้อกับหมออ่ะ
ก็ตามสะดวกนะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิป
เอ้ยอย่าเขิน
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ